สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามารับของฟรีใน map Brookhaven นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวรถเลโก้ทั้งหมด 4 คันนะ ข้างหลังเราเนี่ยซึ่งอยู่ไม่ได้ไกลนะครับ จากจุดเกิดก็เดินเลี้ยวขวามาเลย คันสีเขียวคันแรกนะครับ ก็จะสามารถกดรับฟรีได้เลยนะสำหรับคันนี้ กดตรงปุ่มเลย กดรับ ไม่ต้องทำภารกิจอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ได้มาขี่เล่นเลย ส่วนคันอื่นๆครับพี่ก็จะพาไปทำนะครับ โอเค คันแรกนี่ ให้เรากดไปที่ปุ่มสีแดงนะครับจะเป็นการรับภารกิจนะ ภารกิจของมันก็คือให้เราเก็บจิ๊กซอว์ทั้งหมด 40 นะครับเลโก้พูดผิด เลโก้ทั้งหมด 40 ชิ้นก็จะมี ลูกศรสีแดงบนหัวนะครับ บอกให้เราไปเก็บ เราก็สามารถใช้พาหนะใดๆก็ได้นะครับ ขี่ไปเก็บ ทีละอันเลยจนกว่าจะครบ 40 นะครับ นี่พี่ก็จะเก็บให้ดูนะ เราก็เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ 40 เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บก่อน และแล้วก็ถึงชิ้นสุดท้ายนะครับ ครบ 40 ชิ้น มันก็จะขึ้น เป็น UI รับรถขึ้นมานะครับ เราก็จะได้แล้วนะ ตอนนี้คือเราสามารถ เอารถออกมาขี่ได้แล้วนะครับ เจ้าคันรถดับเพลิงเมื่อกี้นะ เดี๋ยวพี่จะให้ดู นี่เลยเจ้าตัวรถดับเพลิงของเรานะครับ ก็ คันอื่นนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะ เป็นรถตำรวจรถก่อสร้างอะไรพวกนี้ ก็ทำเหมือนวิธีเดิมเลย ก็คือเราต้องเดินไปกดที่ ปุ่มนี้นะครับ กดรับภารกิจมา แล้วก็ไปเก็บตัวเลโก้ให้ครบตามจำนวนที่มันต้องการนะ แค่นี้เราก็จะได้ครบทุกคันแน่นอนนะพี่บอกเลยง่ายมาก ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ โอเคเจอกัน สวัสดีครับ